โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ท่านผู้ชมครับมุมนี้เป็นมุมที่ผมโปรดที่สุดนะครับ มุมหนึ่งนะครับสระบัวนะครับ ทางศาสนาพุทธเชื่อว่าชีวิตเหมือนดอกบัวครับ เริ่มจากโคลนตมนะครับ แล้วก็ค่อยๆแทงยอดมานะครับ เป็นบัวปริ่มน้ำบัวพ้นน้ำแล้วก็ เบ่งบานนะครับ เอ่อผมเชื่อว่าชีวิตมนุษย์อย่างนั้นนะครับ ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะครับ ค่อยๆก้าวเดินทีละก้าว ทานข้าวทีละคำทำทีละเรื่องครับ ก็ ความฝันผมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ จิตสวัสดิ์วิมุตติชาลัย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาแฟนๆไปเยี่ยมชม interior ครับ ของชีวาแซงจูรี่กันทำไมทำไมเขาร่ำลือกันว่าออกแบบกันยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับแล้วขายกันเป็นพันห้องแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณผมว่าสักห้าหกห้องก็หมดแล้วนะที่ชีวาแซงจูรี่นะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ห้องที่ผมจะพาดูเนี่ยมีทั้งห้องขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีคนมาเยี่ยมชมเยอะครับบางทีพอบรรยายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็พาเขาเดินชม Seeing is believing ครับ เห็นของจริงนะครับ ตอนที่ผมทำงานให้มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยเราเรียกคำนี้ว่า empirical risk แปลว่าความจริงเชิงประจักษ์ครับ เดี๋ยวไปชม การตกแต่งภายในของคอนโดมิเนียมของชีวาแซงจูรี่กันว่า ทำไมเราขายดีจังเลยนะครับทำไมคนชอบจังเลยทำไมราคาถูกจังเลยหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ ตกแต่งครบนะ cover หมดเลยค่าองค่าโอนนะครับถูกสุดในปัตตภีแล้วครับครับไปเยี่ยมชมกันครับ ผมอยู่หน้าอาคาร สิบสอง ครับ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียม หลังสุดท้ายครับ แล้วก็ห้องที่เหลือไม่กี่ห้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการตกแต่งภายในข้างในนะครับ รวมถึง ห้อง connecting room นะฮะเขาตกแต่งได้สวยมากเลยครับ ตามมาเลยครับ ในอาคาร สิบสอง เนี่ยทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มีคนทยอย โอนแล้วก็มาพักอาศัยกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปชมห้องที่ตกแต่งล่าสุดนะครับ บรรยากาศจริงๆเลยนะครับ ที่เขาเริ่มตกแต่งแล้วจะส่งมอบกันนะครับ ในช่างก็เริ่มทำงานกันนะฮะที่นี่นะครับ ห้องนี้ โซแล้วขายแล้วนะครับ ก็เขากำลังจะส่งมอบกันไม่กี่วันนี้ครับ นี่ก็บรรยากาศจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูห้องที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ตามมาเลยครับ ครับนี่เป็นอีกห้องหนึ่งครับ ซึ่งขายไปแล้วนะครับโซเอานะครับ มีการตกแต่งแบบ tailor-made ทำตามใจเจ้าของเลยนะครับ ซึ่งที่นี่ความโชคดีของเราคือเรามีสำนักงานออกแบบออฟฟิศทั้ง Architect Interior Engineer นะครับ ชีวากรุ๊ป ทำงานพวกนี้มาเยอะนะครับ ก็เข้ามาก็เจอ pantry ครัวเล็กๆนะครับ มีตู้เย็นมี shelf วางของนะครับ มี ส่วนที่สำหรับ นั่งดูทีวีนะครับ ก็ห้องน้ำนะฮะ ในโซนนี้นะเราทำเป็นบานเลื่อนนะครับสำหรับในอนาคต เจ้าของบอกว่าอาจต้องใช้วีลแชร์ ซึ่งผมก็ต้องใช้นะครับ ตอนนี้ผมหกสิบสามแล้ว อีกสักยี่สิบปี แปดสิบสาม เก้าสิบสามต้องใช้นะครับ ระเบียงกว้างนะครับ ระเบียงกว้างเลยนะครับ มีห้องทำงานนะ คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จากห้องนี้ครับ เป็นห้อง connecting room เข้าไปอีกห้องหนึ่ง ก็ แสงเหลือเฟือนะครับ อากาศถ่ายเทยอดเยี่ยมนะฮะ มีเตียงขนาดใหญ่ king size นะครับ มีโซฟา so good มีทุกอย่างที่ สำหรับการใช้ชีวิต อย่างพอเพียงครับ จากบริเวณเตียงนอนนะครับ ก็มีที่ โต๊ะทำงานก็มีครับตรงนั้นบริเวณแต่งตัวนะครับ เราดีไซน์พิเศษคือ บริเวณที่ล้างมือล้างหน้าแปรงฟันที่อยู่ข้างนอกครับ ส่วนข้างใน แยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนครับทำมาเลยครับ สวยมากเลยนะครับห้องน้ำกว้างนะครับ ผมว่าห้องนี้ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลย รวมถึง เรียกว่า Universal Design ครับจากตัวนี้นะครับ ก็เห็นบรรยากาศข้างนอก แต่นี้ก็เดินกลับไปที่ Connecting Room ห้องนี้เรียกว่า one bedroom ครับ มีทั้ง living room แล้วก็ bedroom ผมว่า สวยสดงดงามตามท้องเรื่องยอดเยี่ยมมากเลย ครับจากบริเวณห้องนอนครับก็ มีความ private นะครับ ก็เข้าสู่ living room นะครับตัวนี้สามารถวางโซฟาอีกชุดหนึ่งหรือโต๊ะกินข้าวได้นะครับ อันนี้ก็มีความพร้อมมูลนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมีแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว สำหรับผมนะฮะสำหรับผมว่าแค่นี้ผมพอละ เอ่อ Studio Type เริ่มต้นที่ราคาหนึ่งล้าน สองแสนแปดหมื่นบาท ตกแต่งครบ <laughs> ไม่มีไอ้ถูกกว่านี้ปัตตภีนะครับ ฟรีค่าโอนค่าโอนค่ารวมหกเจ็ดหมื่นนะครับ ฟรีส่วนกลางนะครับกุญแจดอกเดียวนะครับ ก็ อยากให้ท่านอยู่ที่นี่นะครับเหมือนกับคนอีกร่วมพันครอบครัวมาอยู่แล้ว ก็เหลืออีกประมาณสักสี่ห้ายูนิตก็จะโซเอาแล้วนะครับ ก็ first come first serve ครับ ท่านครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ผมมีความสุขครับผมได้เล่าเรื่อง ที่ไปที่มาของชีวากรุ๊ปนะครับ แล้วพัฒนาเป็นชีวาคอร์ปอเรทคอร์ปอเรทคือการร่วมมือกันครับ เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันกันกับบรรดา developer หรือคนสนใจอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ผมพาแฟนๆไปเยี่ยมชม บางส่วนของ จิตสวัสดิ์วิมุตติชาลัยนะครับ อาคารขนาดใหญ่ แปดพัน ตารางเมตร มูลค่าเกือบสองร้อยล้านอาจจะสองร้อยล้านด้วยซ้ำนะครับก็อย่าไปคิดถึงมูลค่าครับอยู่คิดถึงคุณค่าดีกว่านะครับ เอ่อผมชอบบันไดนี้มากเลย มีครั้งหนึ่งผมไปเที่ยวที่ที่กรุงโรม เอ่อผมไปนั่งที่ Spanish Step นะครับแล้วก็มี step เนี่ยครับ ก็บรรดาพวกลูกศิษย์ลูกหาพรรคพวกเพื่อนพ้องมานั่งที่นี่มาลอยกระทงที่นี่ครับ แล้วก็มีความสุขร่วมกันที่นี่ครับฟังเพลงร้องเพลงกันนะครับผมเชื่อว่าการทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้อง play and learn ต้องเพลินครับ คำนี้เป็นคำพูดของท่านศาสตราจารย์ดรชัยนาสุตวานิชนะครับเป็นรุ่นพี่ผม ที่วชวุฒินะท่านบอกว่าเพลินเชี่ยวต้องเพลิน play and learn นะครับมีความสุข เป็นพุทธะตื่นรู้เบิกบานนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมเบิกบานนะครับผมพาแฟนๆเยี่ยมชมการตกแต่งภายในนะครับ interior ที่สวยเหลือเกินนะครับของคอนโดมิเนียมชีวาแซงจูรี่นะครับผมได้เล่าถึงความฝันของผม ในการที่ปีมังกรทองเนี่ยเราเริ่ม ที่จะเริ่มพัฒนาที่ ชีวาเวลเนสเพชรมาลีนะครับที่อยู่ใกล้กับไมโอโซน รวมถึง ชีวาแคสเซิล นะครับ คอนโดมิเนียมสไตล์อังกฤษอังกฤษนะครับจะเปิดโครงการเป็นทางการ ตอนนี้ presale อยู่นะครับก็จะเปิดโครงการเป็นทางการอีกสองเดือนข้างหน้านะแต่นี้ก็ขายกันไปเยอะแล้วนะครับ presale เนี่ยขายเลย ไปเยอะนะครับพอเปิดโครงการโครงการราคาก็ปรับขึ้นอีกนะผมพูดได้พูดถึงที่เราได้ไปทำการ ตอกเข็มนะฮะพัฒนา พูลวิลล่านะครับ พูลวิลล่าชาเล่นะครับตอนนี้ก็ เหลืออยู่สองสามหลังก็จะหมดแล้วนะครับ ก็ ทำไมเราทำแล้วเรา เป็นที่นิยมและขายดีมากเพราะอะไรครับ เพราะผมเคยบอกนะครับว่าอสังหาเนี่ย เมื่อไหร่เคลื่อนตัวจาก want เป็น need เมื่อนั้นสังหาก็จะแผลงฤทธิ์แล้วครับ คนเขาต้องการที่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 หนึ่งที่พาครอบครัวเขา หลบภัย พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้ อันตรายมากนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ที่นี่โอโซนเจ็ดของโลกอาหารที่ยอดเยี่ยม อารมณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับอากาศออกกำลังกายยุรเวทได้อยู่อาศัย วันนี้สาระรู้คนรักบ้านก็มีแค่นี้ครับถ้าผ่านมาทางนี้ก็มาเยี่ยมเราที่นี่ครับมาทานอาหารอร่อยๆมานั่งสมาธินะครับมาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ มีความสุขกับการมีชีวิตอยู่นะครับ สาระน่ารู้วันนี้ผมขอจบด้วยเพลง ที่ผมชอบมากเลย ผมก็ได้เชิญน้องชายผมโจอิสมิธนะครับคนนี้เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะครับ ร้องเพลงเพลงนี้เพราะเหลือเกิน cover เพลง What a Wonderful World ของ Louis Armstrong ครับ ก็หวังว่า โลกนี้คงจะต้องสวยเหมือนที่นี่ครับ ถ้าไม่สวยก็มาอยู่กับผมที่นี่ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world.